เมื่อคืนตอนตีสี่ได้ยินเสียงทุบประตูดังมากๆแบบปึ้งปึ้งเลยเดินไปดูในช่องก็บอกเป็นฝรั่งคนหนึ่งเป็นหัวโล้นแล้วแบบสักทั้งตัวอย่างนี้เลยแอร์ก็เลยบอกเบนว่าแบบเออเปิดประตูไปบอกเขาสิว่าแบบมาห้องผิดนะ แม่งก็ไม่เชื่อ แม่งไม่ยอมแม่งก็แบบ no แบบนี่ห้องกู ก็เลยเริ่มดันประตูแล้วก็ดันประตูกันกับเบนอยู่นานมากประมาณ
ตูไป
สิบ นาทีหลังจากนั้นพอปิดประตูได้ล็อกประตูแม่งก็พยายามวิ่งแบบจะพังประตูอะมันไม่ได้ถีบแบบเบาๆอ่ะคือถีบแบบเต็มแรง คือเบนก็ไม่ยอมวันนี้เราก็ไปไป file complaint ก็คือไปไปบ่นแหละไม่มีอะไร คือเราก็พูดประมาณว่าแบบเออถ้าแบบไม่ใช่เบนที่ประตูแล้วแอร์เป็นคนเปิดประตูน่ะ I could be injured คือเราเราสามารถเจ็บตัวได้ สรุปผู้ชายคนนี้คือเมามากแล้วเบอร์ห้องอ่ะ มันเลขเดียวกับห้องเรา แต่คนละชั้น นางอ่ะไปก็ไปเคาะชั้นอื่นเหมือนกัน ปากแจ๋ว
อารมณ์เหมือนแบบชิวาวา
อารมณ์ชิวว่า ตะโกนด่าเขาด้วย get out get the fuck out อย่างเงี้ยแม่งก็เลยยิ่งคงยิ่งโมโห